โรคร้ายกำลังปล่อยฮุก หลังจากซุกตัวมาสักพัก โดยเฉพาะเขาคัดหมัดหนักหนัก มวยรุ่นยักษ์นี่มันมักจะถูกนับ โรคร้ายกำลังปล่อยฮุก มันรุกมาซะเกินจะรับ แผลที่ปริก็คงเปราะเสียงปรับ หวั่นถูกทับสะทกหัวอกทะลุ แย็บก็แย็บได้เพียงยึก ไม่ดังปึ๊กดังโป๊ะดังปุ๊ วงการยุทธก็เยาะหุหุ เกินแรงยุแรงยักยามพักยก โรคร้ายกำลังปล่อยฮุก หมัดทุกข์จ่อกะเทาะให้สะทก ทึมทึบในทัศน์การ์ดตก อยากไหว้ปะหลกปะหลกโอ้เจ้าโรคทรัพย์จาง